น่ามาเหรอ
คิดถึงมันคิดถึง
คนนี้หน้าเก่า คนนี้หน้าใหม่ ใสกว่าเดิมอีก
หนึ่งสอง
แล้วก็ปลาร้า
ปลาร้าหน่อยปลาร้าเรากินตอนโต๊ะ ตอนนี้เนอะ
พอแล้ว ปลานะ
รีบตำรีบกินรีบขึ้นวอร์ด เป็นหมอเหรอ เปล่า กบ เฮ้ยผมเก่งอ่ะ
โอ้ยคือได้อ่ะ
ค่อยๆเอาขามาได้ค่อยๆเอาขามาค่อยๆเอาขามา มานี่ ย่อยอยู่เลย ผมเนี่ยเคยจูบที่พิสดารที่สุดก็คือจูบใต้น้ำแล้วหนึ่งครั้งแต่ครั้งนี้รู้สึกว่าจะพิสดารกว่าครับเป็นปลาดาวไปเลย คือ เป็นจุดที่เมื่อยที่สุดแล้วคือเหมือนโดนล้วงก้นอยู่ตลอดเวลา
เพราะ S Play ใหม่เพิ่มวิตามิน B หอมที่อร่อยดีน้ำตาลน้อยสดชื่นดี S Play เพิ่มวิตามิน B คึกสุดสนุก
เอสเพลย์เยลลี่เค้กเห็นกระป๋องน่ารักแบบนี้นะครับอัดแน่นไปด้วยวิตามิน B6 แล้วก็ B12 สูงแถมมีน้ำตาลน้อย แล้วก็มี 2 รสชาติให้เลือกนะครับ ทั้งรส salty ลิ้นจี่แล้วก็ grape berry ครับผมหอมซ่าสดชื่นรีบหากันลองนะครับ
ที่ในรถนี่ก็กว้างเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่
จากข้างนอกเนี่ยผมคิดว่าแบบมันจะแคบๆคือแขนขายาวๆของผมเนี่ยก็คือยืดได้สบายเลยแบบไม่ได้แค่ยืดด้วยนะโอ้สามารถที่จะเต้นตื้อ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 ยังได้เลย ตื้อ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 
ใช่รู้สึกดีแขนได้สบายใช่
จริงๆมันแบบมัน
ใช่มันยืดไปหมดเลย
สบายนี่ผมยังแบบเวฟได้เลยนะ
หนาวฉันก็จะกอดเธอเอาไว้ ไม่ว่าลมแรงแค่ไหนเดี๋ยวมันก็พัดผ่านเราไป ในใจมันขอแค่มีเธออยู่ข้างกายปัญหามากมายก็ come on come on come on เราจะฮึบไปด้วยกัน
พี่ชื่ออะไร พี่ชื่ออะไร พี่เท่ พี่ชื่อเท่อย่างนี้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  ชอบมากอย่างนี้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  ทำแล้วสบายดีทำแล้วสบายดีอย่างนี้สบายใจ น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่อป้าน น้องชื่อป้าน ฮิปฮิปโปโอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินด้วยอ่ะ ป่าละละ ฮิปฮิปฮิปโปโอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอ่ะมันเดินอุ้ยอ่ะป่าละละ ป่าละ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  ไก่จีมามันแข่งได้ไพเราะดี โอร้องผ่านดาวเสียงราชได้มีเอเออีเอเออีเอเอเออีโอโออีโอโอโออีโอโออี ได้แล้ว ได้แล้วมันจะไม่ขัด มันจะไม่ขัดอีกตอนนี้สบายใจจังนี่พอกันทำท่าอย่างนี้นี่พอกันนี่พอกันได้ แจงทั้งหมดในห้องนี้มีแต่ของที่ชาวบ้านให้มาแล้วประทังชีพด้วยนะเหมือนหลุมหลบภัยอะไรประมาณนี้ครับ ใช่ก็ตอนนี้ไม่ได้กลับบ้านราชพฤกษ์ประมาณ4 ปีได้แล้วตอนนี้คือ ขนมปังที่โรยไว้ ขนมปังที่โรยไว้ มันคงมีนกมากินอะไรกันไปหมดแล้วผมก็เลยเข้าบ้านไม่ถูก โอเคมาพูดกันแล้วครับ นี่อยากทำอย่างนี้มานานแล้วแบบที่แบบร้านยำก็ชอบทำกันอะ เป็นไงครับ อยากทำมานานแล้ว ครับรอไปนึงนะครับคุณลูกค้า เนี่ยสมมติคือเราเปิดร้านยำ หางแถวอยู่ไหนนะครับยกมือหน่อยครับ ไหนก็มาครบแล้วงั้นเดี๋ยวผมเปิดประชุมเลยนะ โชคเอากาแฟให้คุณเขาหน่อย
ครับหนักละหนักอาการหนัก
อ่ะ งั้นเราคุยกันเรื่องอะไรนะครับ
เราจะกิน
เอาเอาเอา หนูกินข้าวกับใครเขาลูก
กินกับเพื่อน
<laughs> เพื่อนเยอะเลย
แกงเขียวหวานไหมครับ
เรามาเริ่มกินกันเลยนะครับหลังจากที่เราพูดกันไม่หยุดเลย พูดกันอะไรวะพูดอยู่คนเดียว ถามตรงจังถามได้ครับผมไม่ได้สูบจริงๆครับ โอเคนั่งกินดีๆละ โอเคเราก็จะมากินข้าวนะครับ เอ้า นี่แต่กลับอ่ะ พี่เอ้า <laughs> มีแต่กลับอ่ะ ห้องเนี่ยมันผมคิดแล้วว่ามันเราไม่ค่อยได้ใช้พลังงานเยอะครับการกินแป้งเยอะเมื่อกี้ผมได้แป้งจากจมูกข้าวสาลีแล้วก็ได้คาร์โบไฮเดรตจากหลายๆอย่างไปละ เรากินโปรตีนตรงนี้ดีกว่านะครับเป็นกุ้งเผา นี่เรากินกุ้งเผาดีกว่าแล้วก็พวกลาบทอดแล้วก็ผัดฉ่าปลาคังเนี่ยเรากินเป็นแบบ snack ใช่ โอเคแล้วก็จานช้อนส้อมทุกอย่างครับผม ทุกคนไม่ต้องซื้อส่งมาให้ผมนะครับผมมีแล้วผมตัดสินใจใช้คอลเลกชันของพี่ซันเต๋อครับเป็นนักวาดรูปที่ผมเป็นแฟนคลับพี่ซันเต๋อแล้วคือเขาให้เซตเป็นแบบ เป็นจานชามช้อนแก้วปิ่นโตทุกอย่างที่มีลายภาพวาดของพี่ซันเต๋อมาตอนแรกผมกะจะเก็บเป็นคอลเลกชันไว้ครับเหมือนเพลงน้องมุกวรณิตครับแต่ว่า สุดท้ายพอมันไม่มีกินมีใช้จริงๆเราก็ต้องหยิบออกมาใช้แล้วก็ ขอสารภาพว่าจานที่เอาของพี่ซันเต๋อมาใช้ครับรูปที่พี่ซันเต๋อวาดไว้อะ มันหลุดออกไปแล้วพร้อมกับการล้างจาน2 ครั้ง <laughs> ก็เลยกลายเป็นจานธรรมดา ครับ แต่ว่าใครชอบกินปลาอุ่น เหม็นอะ มันปลาหก